วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมหรอกครับ ก็ มาจัด tier list unit ใช่ unit ใน Command Conqueror Yuri's Revenge ก็วันนี้ก็จะมา จัด ทั้งหมด หกสิบเก้า ตัว unit ที่สามารถสร้างได้ และ ไม่ใช่ยูและไม่มี unit จำพวกที่ต้องเอา spy เข้า Battle Lab เพื่อปลดล็อก unit พิเศษ เพราะงั้นแล้ว ก็จะมีเป็นก็จะมีพวก unit ที่สร้างได้ตามปกติ ตั้งแต่ unit ขั้นหนึ่งจนถึงขั้นสิบ แต่เราจะไม่พูดถึงขั้น เราจะพูดถึงความเก่งของแต่ละตัว มีตั้งแต่ร้ายแรง ยังเก่งอยู่ unit ชาวบ้าน unit ที่ไม่เอามาเล่นจะดีกว่า แล้วก็ unit ที่ง่อยเด็ก โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า จี ไอ จี ไอ นี่คือ unit ชาวบ้านนะครับ ก็ถามว่าพอรับได้ไหม พอรับได้นะ ยังเก่ง มันก็ไม่ได้เก่งแบบเวอร์วังขนาดนั้น แต่สำหรับ จี ไอ ก็คือ เป็นทหารที่ basic ที่สุดเลย สามารถโจมตีได้ทุกอย่างใน damage ที่ปานกลาง ราคาก็ไม่ น่าเกลียดเกินไปกำลังแบบ พอใช้ได้ โอเค Engineer นี่ยังเก่งอยู่ ถึงแม้มันจะดูคล้ายชาวบ้านมากกว่า แต่ สำหรับผมมันเก่งนะ มันสามารถเปลี่ยนสภาพตัวเองจาก ทหารช่างธรรมดาเป็นหน่วยแทรกซึมฐานทัพทำให้ฐานทัพฝั่งตรงข้ามเป็นของเรา ซ่อม สิ่งก่อสร้าง ซ่อมตึก ซ่อมสะพาน และยังสามารถเข้าไปยึดนำ Tech Building ได้ ก็ถือว่าเป็น unit ที่มหัศจรรย์มาก แถมยังสามารถเข้าไปใน ไอ เอฟ วี เพื่อเปลี่ยน ไอ เอฟ วี เป็นพาหนะซ่อมแซมได้ โอเค หมา หมานี่ก็ชาวบ้านนะ แต่ถ้าถามว่าสู้กับ spy ก็เป็นตัวยังเก่งอยู่ แต่เอาชาวบ้านดีกว่า หมามันก็โจมตีทหารได้ทั่วไปเลย พวกทหารภาคพื้นดินยกเว้น Rocketeer กับ Cosmonaut แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเป็น unit ที่ค่อนข้าง เป็นหมาเป็น unit ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งในการต่อสู้กับ spy สามารถตรวจจับ spy ได้ โอเค Rocketeer Rocketeer นี่ค่อนข้างร้ายแรงเลย ผม บอกไว้เลยเลย คือ Rocketeer มันสามารถโจมตีทั้งได้ได้ทั้งภาคพื้นดินและก็ภาคอากาศ ราคาก็ไม่ได้แพงมาก แต่ว่าที่มันน่ากลัวก็คือ ส่วนใหญ่จะเอามาเป็นฝูงกัน ถ้ามันมาเป็นฝูงก็คือรับมือยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Rocketeer ก็ถือว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างเปราะ แต่ว่าสำหรับ unit อากาศของพันธมิตรแล้วตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยแหละ Sniper ชาวบ้าน Sniper เป็น unit เฉพาะทางของฝั่งอังกฤษ สามารถโจมตีทหารราบได้แรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น มันแค่เดี๋ยวขอลบ site commando ดีกว่า โอเค เอาละ Sniper ก็เป็น unit ที่แก้ทางพวกทหารได้ สามารถ one shot ทหารได้แทบทุกหน่วย ส่วนการ combo ก็คือเอาไปใส่ ไอ เอฟ วี ครับ มันยิงเร็ว เร็วแบบร้ายแรง โอเค Navy SEAL Navy SEAL นี่ยังเก่งอยู่ ถึง Navy SEAL จะมีคุณสมบัติคล้าย Sniper แต่สิ่งที่มันเพิ่มมาอยู่สองอย่างเลยก็คือมันยิงคนเร็วมาก แต่มันยิงใกล้ ส่วนอีกคุณสมบัติหนึ่งคือมันวางระเบิดได้ อันนี้คือคุณส่วนที่ไม่เหมือน sniper ก็คือมาวางระเบิดได้ วางระเบิดใส่ฐานทัพ ใส่สิ่งก่อสร้าง และที่สำคัญมันสามารถ ว่ายน้ำได้ และวางระเบิดในกล่องสะพานได้ ก็คือทำให้สะพานพังนั่นแหละ Spy Spy นี่ยังเก่งอยู่ ถึงแม้มันจะดูคล้ายชาวบ้านก็เถอะ spy เป็นหน่วยแทรกซึมนะครับ ซึ่ง มันสามารถเข้าไปแทรกซึมสิ่งก่อสร้าง เหล่านี้ได้ อย่างเช่น โรงไฟฟ้า ค่ายทหาร โรงรถ โรงแร่ โดยที่เข้าไป อ่า เดี๋ยวยกตัวอย่างก่อนเลย อันนี้คือยกตัวอย่างนะ แต่ว่าผมจะอธิบายก่อน โรงไฟฟ้าถ้าหากมันเข้าไปในทุกชนิดของโรงไฟฟ้ายกเว้นโรงไฟฟ้าพลเรือน ไฟฟ้าจะตัดหนึ่งนาที ถ้าเข้าโรงแร่ มันจะสูบเงินคุณไปประมาณหลายหมื่นอยู่ ตามจำตามเปอร์เซ็นต์ของมันนะ ส่วนโรงรถกับ โรงผลิตรถถัง เอ้ยไม่สิ โรงรถกับโรงผลิตรถถังเดียวกัน เออช่างมัน ค่ายทหารกับโรงผลิตรถถัง ถ้าหากมันเข้าไปมันจะเพิ่มยศให้รถถังกับ unit ทหารเราหนึ่งขั้น ซึ่งค่อนข้างเป็นเรื่องเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงเลยแหละ อันนี้ ถ้าเข้าเรดาร์หรือฐานทัพอากาศ ของ ฝั่งแต่ละฝั่งอะนะ อย่างเช่นพันธมิตรเป็นฐานทัพอากาศโซเวียตเป็นเรดาร์ยูริก็เป็นเรดาร์ มันจะทำการปิดหมอกในส่วนที่ คน ที่คนที่เปิด map เปิดไปก่อนหน้านั้นแล้ว ก็คือมันจะทำการ reset เหมือนคุณลบ spy satellite ออกแล้วมันก็ reset จุดนั่นแหละ ถ้ามันเข้าแลบมันก็ได้ unit พิเศษมา อันนี้เราจะไม่พูดถึงมัน แล้วก็สามารถเข้า super weapon ได้เพื่อ reset เวลา ต่อไปทันยาทันยานี่ก็ยังเก่งอยู่อะแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรง ถึงเป็น unit ฮีโร่แต่ก็ไม่ได้เก่งมาก ทันยาสามารถวางระเบิดใส่รถถัง สามารถวางระเบิดใส่สิ่งก่อสร้าง อันนี้คือเด่นกว่าซิลนิดนึง สามารถว่ายน้ำได้เหมือนกัน แล้วก็ยิงคนเร็วเหมือนกันแถมยิงไกลกว่า การที่มันเด่นกว่าซิลก็คือมันวางใส่รถถังได้เนี่ยแหละ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ แค่มันถึกเฉยๆ ถึกกว่าตัวอื่นนิดนึง โอเค Guardian จี ไอ ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังไอ้พวกพาหนะ โอเค Guardian จี ไอ ก็ยังเก่งอยู่ ก็ถือว่ารับได้สำหรับทหาร Guardian จี ไอ สามารถโจมตีได้ทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศ ถ้าหากว่ามันตั้งการ์ดในการยิง ซึ่ง Guardian จี ไอ ยิงเป็นบาซูก้าสามารถมันสามารถยิงออกมาเป็น missile เพื่อติดตามพาหนะเพื่อติดตามเป้าหมายได้ แต่มันก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ และมันยังเป็น unit ตั้งป้อมตัวที่ดีกว่า จี ไอ อย่างหนึ่งคือมันไม่ถูกรถถังเหยียบ แต่ก็นั่นแหละ มันยิงคนเบามากเลยเวลาตั้งป้อม เอาละ Chrono Miner ไอ้นี่พาหนะธรรมดา แต่ ชาวบ้านนั่นแหละ มันมันแค่เก็บแร่ คือข้อดีของมันคือมันสามารถ warp กลับบ้านได้ แล้วก็สามารถหนี Terror Drone ได้ด้วย ก็คือไม่โดนแมงมุมขยุ่มรถนั่นแหละ แต่ข้อเสียของมันคือมันเก็บแร่ได้น้อยที่สุด แค่นั้นแหละ Grizzly Tank รถถังชาวบ้าน คือถึงแม้มันจะราคาถูกแล้วก็วิ่งเร็วนะ แต่ข้อเสียมันคือมันเบา และมันบางด้วย มันโดน Tank Destroyer ยิงสองทีตาย โดน Rhino Tank ยิงสามทีตาย ก็ยังชาวบ้านอยู่มันไม่ได้เก่งอะไรมาก แต่ถ้ามันมาเยอะๆก็น่ากลัว ไอ เอฟ วี ไอ เอฟ วี นี่ร้ายแรงนะ ไอ เอฟ วี เป็นรถถัง มันเป็นยานหุ้มเกราะต่อต้านอากาศยานได้ แล้วก็ยิงภาคพื้นดินได้ สามารถ combo กับ unit ทหารได้เกือบทุกหน่วย ตั้งแต่ทหาร จี ไอ Guardian จี ไอ Engineer หน่วย SEAL Spy ทันยาไอ้ Spy มันก็เป็นไอ้ปืนกลธรรมดานั่นแหละ อันนี้ จี ไอ ก็ได้ sniper ก็ได้ หรือหน่วยของหน่วยอื่นของโซเวียตกับยูริก็ได้ มันก็ทำได้หมดแหละ นั่นแหละคือความสามารถของ ไอ เอฟ วี แต่ ไอ เอฟ วี ไม่สามารถเหยียบกระสอบทรายได้ และไม่และมันยังสามารถยิงรั้วได้ ก็คือ นี่คือความสามารถอีกส่วนเล็กๆของมัน ถามถามว่าทำไมเหรอ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน ต่อไป Tank Destroyer อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ค่อยอยากเอามาเล่นเท่าไหร่ Tank Destroyer มันเป็นรถถังแก้ทางเฉพาะหน้าเหมือนกับ sniper เลย เพียงแค่ว่า Tank Destroyer อยู่เยอรมัน sniper อยู่อังกฤษ แล้วก็ Tank Destroyer ตามชื่อมันตรงตัวมากเลย มันเป็นยานพิฆาตรถถัง สามารถโจมตี unit ประเภทพาหนะได้แรงมาก ด้วยกระสุน สิบเจ็ดเซนติเมตรของมัน มันสามารถยิงรถถังแบบทีแบบเลือดหดหมดตัวเลยอะแล้วมันก็เอาไปแก้ทางพวกไอ้รถถัง Apocalypse ได้ หรือเอาไปก่อกวนพวกรถแร่ได้ มันก็อึดปานกลาง แต่ว่าถ้าเอาไปสู้กับอย่างอื่นคือมันง่อยแดกเลย ก็คือมันสู้ทหารไม่ได้ ถึงแม้ว่าบางตัวมันเหยียบได้ แต่ถ้าเป็นการ ดี จี ไอ มันมันเหยียบไม่ได้ แล้วมันก็ตายง่ายด้วยอย่างนั้นอะแล้วก็ยิงสองสิ่งก่อสร้างไม่เข้าด้วย โคตรง่อยเอาละ เอ็ม ซี วี อันนี้ร้ายแรงเลยแหละ ถือว่าเป็น unit ที่ธรรมดานะ แต่ก็สำคัญอะมันเป็น unit ที่สำคัญที่สุดในในเกมเลยอะเพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักของกองของฐานทัพ ถ้าเราขาดมันไปเราก็สร้างอะไรไม่ได้ และจะไม่มีจุดเริ่มต้น ซึ่ง เอ็ม ซี วี เนี่ยสำหรับบอทอะมันจะสร้างออกมาได้เว้ย ถ้าเป็นระดับยากสุด ซึ่งมันจะสามารถสร้างออกมาได้ในก็ต่อเมื่อฐานใหญ่มันพัง แล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้โรงซ่อมเหมือนเราด้วย ส่วนความพิเศษของมันคือ ถ้าหากมันสร้างออกมาเยอะๆ มันก็จะสามารถสร้างสร้างฐานทัพได้เร็วขึ้นด้วย โอเค Prism Tank อันนี้ก็ร้ายแรงเหมือนกันเว้ย Prism Tank ถือเป็นพาหนะหุ้มเกราะ ก็คือรถถังหุ้มเกราะที่มีความบางมาก แต่ก็แลกมากับปืนลำปืนลำแสงที่ยิงได้ไกล ส่วนความสามารถของปืนมันก็คือมันสามารถยิง แล้วพุ่งไปยังเป้าหมายต่อไปได้ ถ้าหากว่ามันระเบิดโดนเป้าหมายแรกแล้ว มันก็จะกระจายออกไปอีกเป้าหมายหนึ่ง ซึ่งบางทีมันก็โดนพื้น บางทีก็โดนต้นไม้ หรือบางทีก็โดนพวกเดียวกัน ซึ่งอันนั้นโอกาสน้อยอยู่ แต่ Prism Tank ความเด่นของมันคือถ้ามันยศเตะ ความเด่นของมันคือมันสามารถโจมตีฐานทัพกับทหารราบได้แรง แต่ถ้ามันสู้กับพาหนะนี่คือกาก เป็นรถกากๆไปเลย ยกเว้นพวกรถหุ้มเกราะอย่าง ไอ เอฟ วี หรือ Flak Truck ส่วนข้อเสียของมันคือ ข้อเสียของมันอีกอย่างคือมันช้าด้วย ด้วยความที่มันช้ามันโดนรถถังไรโน่วิ่งไล่ตะวิ่งไล่ตะบี้ใส่ วิ่งไล่ตะบันใส่มันก็ตายแล้ว โอเค Mirage Tank อันนี้ก็ร้ายแรง Mirage Tank เป็นพาหนะ เกราะเบาอีกเช่นกันแต่ก็หนากว่า Prism นิดนึง ส่วนความเด่นของมันคือปืนมันสามารถยิงทหารราบกับพาหนะได้แรงมาก แต่ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือมัน มันหันป้อมไม่ได้อย่างแรกและอย่างที่สองคือมันยิงฐานเบา ส่วนความความสามารถพิเศษเฉพาะของมันคือมันสามารถพรางตัวเป็นต้นไม้ได้ ซึ่งถ้าถ้าหาก เอ ไอ มันโง่มันก็มองไม่เห็นหรอกอย่าไปอยู่ใกล้ก็พอ Nighthawk อันนี้ชาวบ้าน Nighthawk Transport เป็นพาหนะขนส่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทหารที่สามารถบรรจุทหารได้ห้าหน่วย บางทีก็จุแมงมุมได้แมงมุมก็ใช้สองช่อง มันมีห้าช่องมันก็ใส่ทหารได้ใส่ได้ทีละช่องเออก็แค่นั้นแหละแต่ก็มีปืนติดตัวเล็กน้อย Harrier อันนี้คือบินชาวบ้านคือมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันบางมันยิงนัดเดียวแล้วก็บินกลับฐาน และที่สำคัญมันราคาพันสองก็คือราคา basic มากเลย มันบางแล้วมันยิงไม่แรงด้วยอันนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่โอเค Black Eagle อันนี้ยังเก่งอยู่ถึงมันจะไม่ถึงส่วนตัวอยากจะให้มันร้ายแรงแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น แต่เอาจริงๆก็น่าร้ายแรงอยู่นะ เออคิดไงดีเอายังเก่งอยู่นั่นแหละคือ Black Eagle มันเป็นเครื่องบินที่เหมือนกับ Harrier เลยแต่ความความพิเศษของมันคือมันอึดกว่าแล้วมันก็แรงกว่าด้วย ส่วนราคาเท่ากันเว้ยมันเป็นของเกาหลีใต้ นั่นแหละ มันเป็นเครื่องบินเกาหลีใต้เพราะงั้นถ้าเราเล่นเกาหลีใต้เราก็จะได้เล่น Black Eagle เออไอต่อไปก็ Robot Tank Robot Tank ก่อนแล้วค่อย unit น้ำ Robot Tank อันนี้ง่อยแดก Robot Tank ถึงจะเป็น unit ที่ลอยข้ามน้ำได้มันก็เป็น unit ที่บางมากถึงแม้ราคาจะถูกด้วยแต่ก็เป็น unit ที่ ต้องมีเงื่อนไขอยู่สองอย่าง หนึ่งไฟฟ้าสองกับกับสองศูนย์คุมศูนย์คุมหุ่นยนต์ อันนี้เอามาทำไมเนี่ย แป๊บนึงนะโอเคลบ ศูนย์คุมหุ่นยนต์ถ้า Robot Tank เสียศูนย์คุมหุ่นยนต์ไปปุ๊บ มันจะเป็นหมันมันจะไม่สามารถขยับได้ และในกรณีที่สองไฟฟ้าดับเหมือนกัน ถ้ามันไม่มีโรงไฟฟ้ามันก็เป็นง่อยแดก ก็ไม่สามารถสู้อะไรได้เป็นกระสอบทราย แต่ความเด่นของมันอย่างหนึ่งคือมันไม่โดนสะกดจิตแค่นั้นแหละ Battle Fortress ร้ายแรงเลย ถึงเกราะมันจะเบากว่า Apocalypse เล็กน้อยแต่ความสามารถของมันคือมันเหยียบรถถังได้ และสามารถบรรจุทหารได้ห้าหน่วยและทหารที่ว่าอยู่ข้างในเนี่ยมันสามารถยิงได้ ถ้าหากเป็นฝ่ายพันธมิตรเอ้ยเดี๋ยวลืม unit ตัวหนึ่ง Chrono Engineer หายไปไหนวะเออเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บหนึ่ง เออหาเจอละ Chrono Engineer ผมลืมเอาไปใส่ มันเป็น unit ที่ยังเก่งอยู่แต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงคือ Chrono Ren อันนี้ขอพูดก่อนดีกว่า Chrono Engineer มันสามารถอ่าอะไรนะมันสามารถเคลื่อนที่ได้ ความเร็วแบบพริบตา แต่ข้อเสียของมันคือมัน delay ความยิงการอำนาจการยิงเหมือนกัน มันยิง one shot ได้ทุกอย่าง แต่บนภาคพื้นดิน แต่ข้อเสียมัน delay ด้วย นั่นคือจุดอ่อนของมัน แล้วมันก็ไม่ได้หนาด้วยแชทจะเพิ่งมากวน มันก็ไม่ได้หนาด้วย ข้อเสียของมันคืออย่างนี้แหละ แต่ความเด่นของมันคือ ถ้ามันยิ่งยิงเยอะแค่ไหน มันก็ยิ่งหายไปเร็วเท่านั้น โอเค ต่อไป unit ทางทะเลละ Amphibious Transport นี่ชาวบ้าน คือ นอกจากมันลอยข้ามน้ำแล้วมันบรรจุ unit ได้สิบสองชุดสิบสองจุดก็สิบสองหน่วยก็เหอะ แต่รถถังมันก็จุได้สามสี่คัน แล้วก็ เอ็ม ซี วี จุได้สองคัน กรณีเดียวกับ Battle Fortress นั่นแหละสองคันเหมือนกัน เพราะงั้นชาวบ้านไม่มีบอทมันก็ไม่ได้เอามาเล่นด้วย Destroyer เรือนี้เก่ง เก่งใช้ได้เลย มันสามารถโจมตีได้ทั้งใต้น้ำแล้วก็ภาคพื้นดิน ทางการโจมตีภาคพื้นดินมันสามารถยิงพื้นได้แรงมาก และมันก็สามารถโจมตีได้เป็นแบบเป้าหมายกระจายเล็กน้อย สามารถโจมตีทหารสองสามหน่วยพร้อมกันได้ และสามารถยิงรถถังได้เหมือนกัน และมันก็ยิงแรงด้วย มันยิงแรงกันทุกอย่างอะส่วนเรือดำน้ำมันสามารถใช้ออสเปรย์ด้านหลังในการโจมตีได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเด่นเลยแหละสำหรับเรือลำนี้ เอ จี Cruiser ร้ายแรง ถึงมันจะเป็น unit ยิงอากาศอย่างเดียว ช้า แล้วก็ถึกปานกลาง แต่ความเด่นของมันคือ missile missile มันยิงเร็วและมันยิงต่อเนื่อง แล้วมันสามแล้วมันยิงแรงด้วยนะ สามารถล้มคีรอฟได้แบบภายในเวลาเพียงแค่สามถึงห้าประมาณสิบวินาทีมันก็ตายละ โลมา ผมเอาไว้ชาวบ้านนั่นแหละ โลมาเป็น unit ที่ค่อนข้างธรรมดา คือถึงมันจะมีความเด่นตรงที่ว่ามันสามารถยิงคลื่นโซน่าทะลุเกาะได้ แต่ว่าเป้าหมายจำเป็นต้องเป็นน้ำเท่านั้น ข้อเสียของมันคือมันบางมาก แต่มันก็ยังถูก มันก็เป็น unit ราคาถูก แถมสามารถแก้ทางปลาหมึกได้เวลามันกำลังโจมตีเรือ ประเภทเรือลำใหญ่นะ เรือที่มันสามารถจับหนวด เอาหนวดมาจับแล้วก็โคลงเรือได้ มันก็มีข้อดีอยู่แค่นั้นแหละปลาโลมา ก็นอกจากยิงทะลุกับราคาถูกแล้วก็สามารถแก้ทางปลาหมึกได้มันก็มีแค่นั้นแหละ สุดท้าย Aircraft Carrier อันนี้ร้ายแรงเหมือนกัน เนื่องจากว่าเรือลำนี้สามารถโจมตีได้ไกลที่สุดในบรรดา unit ทะเลทั้งหมด และน่าจะเป็น unit ตัวเดียวที่สามารถโจมตีได้ไกลด้วยในเกมนี้ Aircraft Carrier ถึงจะเป็นเรือที่ช้าหนา แล้วก็ไม่คล่องตัว แต่มันสามารถปล่อยเครื่องบินออกมาทีละสามลำได้ และยิ่งออกมาเป็น swarm อ่ะแบบเป็นฝูงอ่ะ ก็ทำลายแบบ ไม่เหลือชิ้นดี ก็คือร้ายแรงร้ายแรงเลยแหละ แต่เพียงแค่มันโจมตีอากาศไม่ได้เฉยโอเคเดี๋ยวคลิปหน้ากูมาทำไอ้ unit โซเวียตดีกว่า